สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน อันนี้กำลังออเดอร์มากะเพราเนื้อเปื่อยสองกะเพราเนื้อสดหนึ่งหมูผัดพริกแกงหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสองถุงจ้ะ นี่เป็นกะเพราเนื้อเปื่อย ที่ฮิตฮอตกันกับกะเพราเนื้อสด ราดข้าว ตัวเอาไป สีสันแบบน่าดู เลยกำลังตักเขา อร่อยมันซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> แซ่บแต่อร่อยทุกครั้งค่ะ
แต่อร่อยทุกครั้ง
เออ
ถ้าเริ่มต้นผัดกระทะแรกแซ่บนี่กระทะต่อไปก็แซ่บแต่ว่าถ้าเริ่มต้นกระทะแรกบ่แซ่บนี่เบิดมือ
อะไร อืม แหลกว่าแซ่บ เพี้ยน <laughs> เบิดมือ
บ่แซ่บ
แสดงว่าเขาเริ่มต้นในการกินบ่แซ่บค่ะนะ
กินข้าวก่อนจะมาผัดคือสิบ่แซ่บ
นั่นเด้อ เออถ้าถ้ากินอิ่มแล้วมาผัดเนี่ยจะไม่แซ่บป่ะท่าน อันนี้เป็นกะเพราเนื้อเปื่อย ที่เด็ดก็กะเพราเนื้อสดก็เด็ดเหมือนกันนะจ๊ะที่นี่เด็ดทุกอย่างคุณเด้
แม่ค้าก็เด็ด
เด้อ แคปชั่น
ไหวทำทำกับข้าวเด็ดค่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างอื่นไม่ไม่รู้
นี่เป็นกะเพราเนื้อเปื่อย ที่เด็ดแบบ น่ากินมากๆเลย อันนี้สองกล่อง ราดเลย กล่องละสี่สิบบาทนะคะทั้งเนื้อทั้งหมู แต่ว่าไม่มีมีหมูกรอบเด้อร้านนี้
สี่สิบบาทจุกๆค่ะ
กล่องละสี่สิบบาท กะเพราเนื้อเปื่อยเปื่อยป่ะล่ะแม่
เปื่อยเปื่อยนิดหน่อย
<laughs> เออแบบไว้รุ่นเคี่ยวได้ฮะนะ คนแก่กะสิอมลึด
นี่เดีย
ลิเลียลึด
เลียลึก
เออภาษาภาษาบ้านเฮาเขาลิเลียลึดโอ้ยเสื้อดำ นี่ก็จะมีพริกน้ำปลาให้ตอนนี้ ออเดอร์มาไว้ก็ได้กินไว้ นะฮะ
สั่งเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้
พูดแล้ว
ถ้าสั่งซาก็ได้ช้าค่ะ
เออ ลาดเข้าไปเดี๋ยวห้าสิบเบิ้ง อ่ากะเพราเนื้อ สี่สิบบาทแบบจุกๆ ต่อไปเป็นกะเพราเนื้อนะคะ เอาอะไรเนื้อเอาเบิ้งนะแม่ เอ้ยเนื้อน่องลายพี่น้องเอ้ยและร้านนี้เขาไม่ได้ฟักนะคะบ่ได้แบบว่า อ้ามาแต่ใส่นอนเนาะ <laughs> อันนี้เอ่อ ไปไหนมาคะ
ไปนามา
อ๋อไปนามา นี่ยังไงนี่
บักนาวค่ะบักนาวนะคะว่าเป็นบักเบอร์ว่าเป็นบักสมโอ
โอ้บักนาว อันนี้บักนาวบ่คะ
บักนาวค่ะบักนาวเขายักษ์บ่ค่ะบักนาวนะ
<laughs> มีน้ำบ่ล่ะคะ
โอ้
โอ้อันนี้บักบวบค่ะบักบวบ ดูลายเนื้อนะคะ
ว่าขายหน้าบอกเอาเลย
อ่ะอ่ะขออีกเวลาอีกสองมือค่ะไก่กับอีกสองมือประมาณนั้น เออ ค่ะที่รถมาไม้ทุกมือ เออ กะเพราเนื้อ
อื่นกระต้มด้วยล่ะ
มือแรกต้ม เราใช้เนื้อน่องลายแบบกินสดกันเลยได้อพี่น้องคุณเด้
กินไหนบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้ เอาเนื้อ เล็กใส่จ้า
บ่ซื้อเผาแบ่งเลย
แกต้องซื้อ power bank ซะแล้ว ใบกะเพรา <coughs> หวานตะลงไป เครื่องกระถือเลย
แต่ว่า
ที่หาบาท
ถือ ถือสิบห้าบาท
เออ
เลขไงสองศูนย์
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ว่าเกือบเมื่อซื้อ ห้าเจ็ด
กะเพราเนื้อราดลงไป
ทิ้ง
นะ
มันขึ้นหน้าเธอ โอ้หน้าเห็นไหม ถ้ากันสวยมาเลย
เอ้ย
บอกเลย
นี่กะเพราเนื้ออันนี้สี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันค่ะ
จุกๆค่ะ
เพิ่นว่ายังก่อน
ต่อไปผัดพริกแกงอันนี้หมูผัดพริกแกง
บ่ต้องบ่ต้อง
ไม่หนังไม่หนัง ไม่หนังมะกอกวนหนัง อันนี้หมูผัดพริกแกงนะคะ หมูแล้วก็
แม่แค่นี้แล้วแม่
อันนี้เป็นหมูชิ้น
ฮะ
เอาดูโทรศัพท์แค่นี้แหละ
โอ้ มาให้เซให้คุณแม่นะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าบ่ได้เด้อยี่สิบโลเด้อเพิ่นลงค่ะนะ
แอบมันติดหนีคอยอยู่เด้อ ช่วงช่วงตอนหนาเลย
ยังทิ้งเนี่ย
เป็นเรา
อันก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้าวให้ปรุงให้
ว่าบ่ได้เด้อเพิ่นลงยี่สิบโลแล้ว
อันนี้หมูผัดพริกแกง
นี่สิกินแล้วว่าอะไรกันเนาะ
เรียบร้อย
แค่นี้ล่ะ
อันไหนแซ่บ
แบบที่ต้อง
แซ่บนะคะ
ออกกล่องจะมาถึงมาแสกเลย
เออตกแซ่บเรา ออกกล้องตัวว่าแซ่บได้แอบ
ปิดปิดแล้วเฮ้ยเข้มรอด
เอ้ย เออปรุงแล้วเดี๋ยววะติ
ถ้าเกิดกินหยัง
แล้วก็จะใส่โหระพามาแล้วโหระพาของเรา
ไปหุงเขา
แม่
เรียบร้อย
เจอได้แม่จริง ปรุง
ออกไปหน้าบ่
บัว มีเฮียนนี่แม่ก็ซักผ้าเดี๋ยวกุ้งกุ้ง
นี่เป็นเส้นเล็กเนื้อเปื่อยโอ้ยลูกค้า วี ไอ พี ได้ให้ปรุงไปให้พร้อมแสดงว่าเขาปรุงแซ่บเลยนะ อันนี้ทำอะไรคะก๋วยจั๊บเหรอ
ต้มกระจับ
มีก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้
น้ำก็ไปถอดน้ำได้เดียด
มืออื่นมืออื่น
ลูกค้าเขา ลูกค้าเขาฝากมาจองเลยได้ทิ้งเลย
มืออื่นมืออื่น
มือแรงมือแรง
เออมือแรกเนี่ยเตรียมวัตถุดิบ
ใส่ก็น้ำอยู่ดิมือได้เปิด
เออมือแรกที่เปิด
แหละแต่อารมณ์แม่ค้าคือว่า
เออ
แม่ค้าอารมณ์ดีกับเปิดบ่
เออตามอารมณ์ อันนี้เป็นน้ำซุปอันนี้น้ำซุปหมูนี่อันนี้ซุปก๋วยจั๊บอันนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เส้นเล็กมันใส่อันมองอันที่ปรุงไปเลยเด้อ เล็กเนื้อเปื่อย
เดี๋ยวแม่ไอ้ยังก็
เลือดเลือด
เลือด นี่เนื้อเปื่อยครับ
ก็คือสต็อกร้านทำไม
อันขวดละอันว่าซื้อเศร้าบาท ให้ไข่สี่ขวดมันขวดน้อย
ขวดสั่น
เออขวดสั่น ซื้อมาให้ไอ้ให้มันตกตะกอนไว้นะ
ปรุงไปเลย กระเทออกกระเนื้อเครื่องขวดไปเลย
เอาความขุ่นให้มันมาใส่มัน
โอ้
เอ้า ยืนซื้อกระเต้นมาแล้วก็เงือดอยู่ เออ นี่
ยังพิงกูว่าเขายังไม่ทันหรือบ่
บัว
บ่ไม่เนี่ย
เออ คือมาจอบซุมือเธอแอบ
มาจูมาจอบอยู่ปากข้างนี่
เออปากทางบริแวเขาเลย
มือเศร้านี่
ตื่นมาบ่ได้ก็เห็นแม่คนละห้าอยู่
บ่กล้าแวะ บ่
มาจอบซุมือมึงไปยิ้มใส่เขา
มามามาจอบไม่ยายลิ
โอ้
เออ
กูบ่าววันม่วง
อ๋อผู้บ่าวม่วง
ระวังจักรยานจักรยานเด้อ
บักนี่บัตะกี้เขาไม่ยายเตี้ยนไล่ไป
บ่หูเงินแบบว่าใหญ่มันเอาไปอ่ะ
บ่
แล้วก็วุ้นเส้นนะแม่ อันนี้ออเดอร์ของเราเดี๋ยวเราจะไปส่ง
เสียงยัง
วุ้นเส้นเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ถ้าจะกินเสร็จยัง
ลูกค้า วี ไอ พี นะคะ
โอ
มือนี้มั้นบ่มี
ยอย่าแพงกล้องมา อย่าเลยตกใจพุ่งเลย
แม่คือมาแอบแอบสมซื่อแท้
เป็นเปย์
โอ้
ฮะ
เป็นเปย์ไปเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคเลยพูดอ่ะขึ้นมากล่องโอเคแบบไหน
เออโอเคโอเคโอเคบายบายก่อนเอาบายบายเออโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไปกันค่ะ
โอเคตรงนี้ข้าวผัดรวมจ้า
อยู่ไหนวะ
นี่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  สี่สิบบาทด้วยพี่น้องนี่ ข้าวผัดเดี๋ยวจะไปดูวิธีการผัดนะคะ นี่ข้าวผัดประมาณสามกล่องเนี่ยเขาจะผัดทีละกล่องนะอันนี้ก็ใส่ หมูแล้วก็ใส่กุนเชียง อืมอันนี้คือกระทะผัดเขาโดยเฉพาะได้พี่น้องสั่งมาแบบโดยเฉพาะได้ เคาะกระทะแบบเชฟนะ อันนี้ผัดข้าว ผัดดีนะคะมันไม่ค่อยติดกระทะกระทะนี้ล้างแล้วต้องมาชุบน้ำมันนะเนี่ย อันนี้เป็นข้าวผัด ขนมก็กำลังต้มก๋วยจั๊บอยู่ อันนี้สูตรของยาย่าเลย ผัดให้หอม
หอมกระทะ
หอมกระทะไหม บางคนอาจจะว่ามันมันอ่ามันเหม็นหรือว่ามันขมขมอันนั้นเป็นนี่เป็นสูตรของทางร้านนะคะ ที่ไม่กลิ่นไม่ไหม้นี่เป็นสูตรของทางร้านนะมันไม่ได้ไหม้นะคะ หรือว่ามันออกขมขมหรือว่าเค็มบ้างเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านนะคะไม่ใช่อะไร น้ำตาลชูรสเครื่องปรุงที่ทำนี่แหละพี่น้อง ก็จะมี ไข่หางใหญ่แล้วก็ อ่า ลูกค้าแล้วก็มาแล้วเอาขี่รถไกลเด้อ
จับมีเหลืองจับมีเหลือง
เดี๋ยวเด้อจดก่อนจดเอาเลยรถลูกค้ามาเดี๋ยวพี่เด้มี แม่ครัวตั้งสามสี่คนเหรอบ่ธรรมดา ในกำลังผัดซีอิ๊วแล้วก็กะเพราเนื้อนะคะส่วนพิงก็เป็นตัวป่วน